สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ Talksi Gamer รายการที่จะพาคุณย้อนเวลา ส่องวงการเกม ในมุมที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน ผมนิกครับ
และผมบอสอยู่ตรงนี้ด้วย วันนี้เราสองคนจะพาทุกคนไปรื้อฟื้นความทรงจำกับเครื่องคอนโซล ที่เรียกได้ว่าตำนานแห่งตำนานเครื่องหนึ่งเลย นั่นก็คือ PlayStation สอง หรือที่บ้านเราเรียกติดปากว่า พี เอส สอง
บอสบอกเลยนะ พี เอส สอง นี่คือเครื่องเกมที่ตอนเด็กๆ ผมเก็บเงินเกือบปีเพื่อซื้อให้ได้เลยนะ
ใช่ แล้วมันก็คุ้มมาก เพราะนี่คือคอนโซลที่ขายดีที่สุดในโลกจนถึงทุกวันนี้เลยนะ ขายไปมากกว่า ร้อยห้าสิบห้า ล้านเครื่องทั่วโลก
เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพัน โดย Sony แถมยังสามารถเล่นแผ่น ดี วี ดี ได้ ซึ่งในยุคนั้นคือโคตรล้ำ คือเป็นทั้งเครื่องเล่นเกม และเครื่องเล่นหนังในตัว ถูกต้อง แล้วที่เด็ดสุดคือมันสามารถเล่นเกม พี เอส วัน ได้ด้วยนะ เรียกได้ว่าสานต่อรุ่นพี่แบบสมบูรณ์แบบเลยล่ะ เอาแค่จำนวนเกมก่อนนะ พี เอส สอง มีเกมมากกว่า สามพันแปดร้อย เกม และหลากหลายแนวสุดๆ ทั้งแอคชั่น อาร์ พี จี ฟุตบอล เกมต่อสู้ คือจะเป็นเกมเมอร์สายไหนก็มีให้เล่นหมด
แล้วยังมีเกมระดับตำนานที่หลายคนยังพูดถึงจนถึงทุกวันนี้ เช่น Final Fantasy X God of War Shadow of the Colossus G T A San Andreas หรือ Resident Evil สี่
อย่าลืม Winning Eleven นะเฮ้ย เกมฟุตบอลที่ครองร้านเกมทั่วประเทศ เล่นกันทุกเย็นหลังเลิกเรียน ใครยิงประตูได้แพรวๆ คือฮีโร่ประจำร้านเลย
ฮ่า <laughs> จริง แล้วอีกอย่างคือมันเจาะตลาดได้ทุกกลุ่ม ตั้งแต่เด็กประถมยันผู้ใหญ่ เพราะราคาตัวเครื่องไม่แพงมากเมื่อเทียบกับคุณภาพที่ได้
พอพูดถึง พี เอส สอง ก็อดนึกถึงร้านเกมตามซอกหลืบซอยไม่ได้เลยอะเดินเข้าไปคือเสียงปุ่มกดดังป๊อกแป๊บ มีแต่เด็กนั่งสุมหัวกัน
ใช่ แล้วพอถึงยุค พี เอส สอง เกมเถื่อนระบาดหนักเลย แผ่นเกมละ ห้าสิบ บาท เดินตลาดนัดยังหาได้เพียบ แต่ก็ผิดกฎหมายนะครับ เด็กๆฟังอยู่ห้ามทำนะ
ใช่ แต่ต้องยอมรับว่าเพราะแผ่นถูกนี่แหละ มันทำให้เกมกระจายตัวไปทั่ว ทุกบ้านมี พี เอส สอง กลายเป็นเครื่องเกมของประชาชนไปเลย
แล้วอย่าลืมจอยก๊อกก๊อกที่พังง่ายแต่ซื้อมาเปลี่ยนเรื่อยๆได้ กับสาย เอ วี สีแดงขาวเหลืองที่เสียบทีต้องก้มก้มเงยเงยๆกว่าจะติด
แม้ตอนนี้ พี เอส สอง จะกลายเป็นของสะสมไปแล้ว แต่สิ่งที่มันสร้างไว้คือมาตรฐานของความคลาสสิกเลยนะ
หลายเกมบน พี เอส สอง กลายเป็นต้นแบบของภาคต่อที่โด่งดังบน พี เอส สาม พี เอส สี่ จนถึง พี เอส ห้า ในปัจจุบัน เรียกได้ว่า พี เอส สอง คือรากฐานของเกมยุคใหม่เลยล่ะ
ไม่ใช่แค่เกม แต่ยังรวมถึงวัฒนธรรมเกมเมอร์ ที่เกิดจากการรวมตัวของเพื่อนฝูง การแชร์แผ่น การเล่นข้ามคืน มันคือยุคที่เกมยังจับต้องได้ และเต็มไปด้วยมนต์ขลัง สำหรับผมนะ พี เอส สอง คือความทรงจำวัยรุ่น เป็นช่วงเวลาที่ผมรู้จักคำว่า โหมดยากในเกม God of War แล้วก็ภาคภูมิใจที่เล่นจบได้ ของผมคือได้เล่น Final Fantasy X แล้วอินจนร้องไห้ คือเกมมันเล่าเรื่องได้ลึกซึ้ง และตอนนั้น พี เอส สอง คือประตูที่เปิดโลกเลยล่ะ
แล้วเพื่อนๆล่ะครับ พี เอส สอง ในใจของคุณคืออะไร เมนเกมไหน หรือมีความทรงจำอะไรกันบ้าง ทักมาเล่าให้เราฟังได้นะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพอดแคสต์ TalksiGamer ด้วยนะครับ ตอนหน้าเราจะพาไปย้อนอีกหนึ่งช่วงเวลาสุดคลาสสิกของวงการเกม ห้ามพลาดเลย
วันนี้ผมบอส
และผมนิก ลากันไปก่อนครับ เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ